วัดหนองหูลิง ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เป็นวัดขนาดเล็กที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราว หนึ่งร้อย ปีมาแล้ว มีสิ่งสำคัญในวัดได้แก่ อุโบสถรูปทรงเรืออนันตนาคราช เป็นอุโบสถที่มีรูปทรงแตกต่างไปจากอุโบสถวัดอื่น ออกแบบโดยพระครูบวรธรรมปคุณ นิวัฒน์จักกวโร เจ้าคณะตำบลมิตรภาพเขตหนึ่ง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองหูลิง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระครูบวรธรรมปคุณ ได้คิดริเริ่มก่อสร้างพระอุโบสถนี้ขึ้น และได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน โดยได้ช่างท้องถิ่นเป็นผู้ก่อสร้างเพื่อเป็นกุศโลบายให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมา เข้ามาเยี่ยมชมอุโบสถทรงแปลกตารูปเรืออนันตนาคราช โบสถ์รูปเรือนี้หมายถึงเรือบุญ ที่นำทางแห่งความดีหลีกหนีทางบาป หลุดพ้นจากทุกขเวทนา มุ่งหน้าสู่พระนิพพาน โดยทุกส่วนของพระอุโบสถจะแฝงไว้ด้วยปริศนาธรรมอาทิเช่น ทางขึ้นลงอุโบสถมีสี่ทิศหมายถึง อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค อันเป็นหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา ทุกข์คือความจริงที่ว่าด้วยความทุกข์ สมุทัยคือความจริงที่ว่าด้วยเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธคือความจริงที่ว่าด้วยความดับทุกข์ มรรคคือความจริงที่ว่าด้วยทางแห่งความดับทุกข์ กำแพงแก้วด้านข้างทั้งสี่ทิศรอบอุโบสถเป็นรูปพระยานาคราชที่แผ่พังพานห้าเศียร หมายถึงศีลห้าเตือนใจให้พุทธศาสนิกชนประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลห้าข้อ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าชีวิตสัตว์ทุกชนิด สอง เว้นจากการลักทรัพย์หรือทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดลูกผิดเมียคนอื่น มีกิ๊กมีชู้ก็ไม่ควร ยกเว้นแต่จะมีการแต่งงานหรือมีการรับรู้รับเห็นด้วยจากผู้ปกครองของทั้งสองฝ่าย สี่ เว้นจากการพูดปดงดเท็จพูดจาโกหกพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยพูดเพ้อเจ้อ ห้า เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและเครื่องดองของมึนเมาทุกชนิด รูปปั้นที่เป็นหงส์บริเวณส่วนท้ายเรือเปรียบเสมือนการประคับประคองให้เรือลำนี้ไปตลอดรอดฝั่งสู่สวงสวรรค์และนิพพานในที่สุด มุมอุโบสถทั้งสี่ทิศก็มีรูปปั้นท้าวจตุโลกบาลยืนรักษาการ คุ้มครองป้องกันภยันตรายเปรียบเสมือนว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่สามารถกล้ำกรายเข้าไปภายในเขตพระอุโบสถได้ ส่วนพญานาครอบโบสถ์นั้นในตำนานพระพุทธศาสนา ได้มีพญานาคตนหนึ่งได้แปลงกายเป็นมนุษย์เข้ามาขอบวชเพราะมีใจรักพระศาสนา อยากศึกษาพระธรรมแต่อยู่มาวันหนึ่งขณะนอนหลับมนต์จึงคลายลง ทำให้มีหางโผล่ออกมาความจึงถึงพระพุทธองค์จึงบวชต่อไปมิได้พญานาคตนนั้นได้ขอไว้ว่า หากมีการบวชพระขอให้มีการบวชนาคก่อนได้ไหม จึงมีประเพณีบวชนาคก่อนบวชพระจนถึงทุกวันนี้ หลายๆวัดจึงนิยมสร้างรูปปั้นพญานาคไว้ที่โบสถ์รวมถึงวัดหนองหูลิงแห่งนี้ด้วย ทางเข้าอุโบสถนี้เรียกว่าประตูความดี ประตูถูกออกแบบให้ทุกคนที่เข้าไปต้องก้มต่ำเป็นการแสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธรูป พระประธานที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ เข้าไปมีทางเดินเป็นบันไดเพื่อเตือนสติให้รู้ว่าหนทางในการเดินทางแห่งชีวิต ไม่มีอะไรเรียบง่ายทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคเสมอ ทางเข้าพระอุโบสถนอกจากจะมีรูปปั้นพระยานาคราชแล้ว ยังมีพระราหูที่สร้างไว้อย่างมีนัยว่า ไว้คอยกลืนกินกิเลสมนุษย์ ก่อนที่จะเข้าไปกราบเคารพบูชาขอพรจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดปฏิบัติธรรมด้วยจิตใจที่แจ่มใส พระพุทธรูปประธานที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถเป็นปางปฐมเทศนา สร้างจากเนื้อนวโลหะเหตุที่เลือกปางนี้ ก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่เข้ามาภายในอุโบสถ เปรียบเสมือนว่าได้เข้ามารับฟังพระธรรม คำสั่งสอนจากพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเดินทางการคมนาคมสะดวกห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตร มุ่งหน้าไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันวัดหนองหูลิงส่งเสริมให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในฐานะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม แต่ละวันจึงมีพุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศเดินทางมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ควรพลาดในการเยี่ยมชมทั้งสวยทั้งวิจิตรบรรจง แฝงไปด้วยคติธรรมมากมาย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายซ่าด้วยค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ